สาธุเด้อ ผู้ข้าทานไปแล้ว ขอให้คืนมา 10 เท่า พันเท่า หรือว่า 100 เท่า ถืกจักรางวัลที่ 1 6 ล้าน หรือ 12 ล้านแฮ่งดีเด้อ สาธุ
ทาน 20 บาทหั่น แม่มึงบาท ขอ 6 ล้าน ขอ 12 ล้านพุ้น
เออ
โอ้ย ขอหยังก็จะมันเกินกำลังศรัทธานี่แม่ โพดโพด
เอ้า แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไปทางไหนเนาะนี่เนาะ
ลาวบ่อยู่ตั๊ว ลาวไปตลาด
โอ้ บ่ได้กินแล้วเนาะ
เออ มื้อเช้าข้อยไปหาเจ้าอยู่บ้านอยู่ ว่าสิเอาบักถั่วมาตำ คือบ่เห็นว่า
โอ้ย พาหลานไปออกเหล้าตั๊ว พู้น อยู่อันวัดทางบึงกาฬพุ้น
เอา ไปออกเหล้า แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้ ออกได้อยู่บ่
ห่วย ไปมาแล้ว ได้กินซื่อๆ ก็ฮากทั่งออกเจ้าว่า
ป๊าด
ศักดิ์สิทธิ์คักคือหยังนี่วัดนั่นหั่น
ก็แน่นอนแต่ว่า ออกได้ใจฮีดติบ่
เออ
ป๊าด ได้กินเหล้าซื่อๆ ก็
ฮากไล่ออกเลย
ป๊าด คือโพดแท้ ห่วย ข้อยสิพาเมียข้อยไปก่อนหน้าซั่น
เอ้า เจ้าสิพาเมียเจ้าไปเฮ็ดอีหยัง วัดนั่นมันออกแต่เหล้า เมียเจ้าบ่ได้กินเหล้าบ่แม่นบ่
เออ แต่ว่าสิพาลาวไปออกจ่มนี่นะ
ได้การเลยแหล้ว ฮะ พาลาวไปออกจ่ม
เออ
เออ
แนวเช้ากะจ่ม แลงกะจ่มเนาะ เรื่องเก่าๆ เรื่องแก่ๆ มันนั่น มันขุดขึ้นมาเว้าซุมื้อซุมื้อแหม ข้อยสิไปมันสาบานนี่นะ คันกลับมาแล้วก็มันยังเว้าอีกอยู่หั่น ข้อยสิมันฮากทั่งออกคือเจ้าว่าน่ะเดี๋ยวนี้
คนเฮาหั่น คันบ่กินบ่ทานไว้ในชาตินี้ ชาติหน้าตายไปสิได้กินอีหยัง แม่นบ่เจ้าว่า เฮ็ดบุญไว้หลายๆ ตายไปมันก็สิได้ขึ้นสวรรค์ คันทำชั่วหลาย มันก็สิได้ลงนรก บาดนี้เจ้าคิดเบิ่งเด้อ เอา เจ้าสิอยากไปนรก หรือเจ้าสิอยากไปสวรรค์ล่ะ
โอ้ย ไปไสบ่ได้ดอกหลวงพ่อเอ้ย จังหันแล้วเมียบอกให้ฟ้าวเมือว่าซั่น
อันนั้นก็เรื่องส่วนตัว เว้ากันเอาเด้อ อาตมาบ่ฮู้จักนำดอก
เอา เท่านี้ละ โอ้ ลมวีวีไป สิเข้าหนาวแล้วนี่ บรรยากาศดีแท้วะ โอ้
กินข้าวแล้วบ่พ่อใหญ่ฮีโน่
เอา บ่เห็นหน้าสองสามมื้อ มาแต่ไสล่ะนี่ ฮะ
ว้าย เป็นไข้ตั๊ว
อ๋อ เป็นไข้บ่สบายบ่
เออ
โอ้ย ข้อยกินข้าวกับป่นปลามาเช้านี่ ข้อยเลยคิดฮอดส้มผักเจ้าอยู่แหม คือบ่คั้นส้มผักมาขายแหน่นี่ มาเขาถามหาแต่แซวอยู่นี่
ข้อยคั้นบ่ได้ตั๊ว ข้อยเจ็บตีน
โอ้ ฮะ จะเจ็บตีน
เออ ข้อยเจ็บตีน ข้อยย่างไปไสมาไสบ่ได้น่ะนะ
โอ้โห โอ้ ก็ว่าจังซั่นแน่เนาะ โอ้ย ใจหายใจคว่ำเบิดเว้ย โอ้